อ่าโอเคครับ
สั่นมาทำไมอ่ะ
chapter ใหม่
Hey, baby,
เออจะ
was your daddy a pilot?
อื ม
Because you
อืมแบบ
really freaking ugly.
แบบไม่มองหน้า คือหน้าตานี่น่าเกลียดพอสมควร
ขึ้นเลย
คือตอนมานี่มันเด้ง ดึงดึง ทุย
ดึง
ติดเลท ตัวอะไรมา อืมยิงมั่ง อีอัดหน้า อีอัดหน้าแม่งโอ้เยอะเยอะ ต้องสละชีพแล้วอย่างนี้ ไม่ได้
ใช้ปืนกลนะ
เอื้อสละชีพ สละชีพ อืม สละชีพ กองมันต้องเล่นสลับสละชีพ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้หรอก เอื้อ เอื้อ เอื้อ
เอ้ย
ยิง ยิง
เอามาวางนะ
เอื้อ
เอาหมอนะเอาหมอนะนะ
ยิงคนพกเนี่ย สู้ไม่ คือถ้าเกิดตายบ่อยก็ขออภัยนะครับ
ดีเทพมันเกินไป
นี่ไงโห ตายแค่ไม่กี่ครั้งเอง เก่งมาละ
ไม่ต้องบินละมึงลงมา
หักคอแม่ง อู้ เออ อ่าฮะเออจะ เฮ้ย เบื่อใจจริง
ตัวลา
ยิงครับ
อ๋อ
ฮาร์ปี้ เอ้ย ยิงเบิร์ดเลดี้อยู่
โอเค
ฮาร์ปี้เลดี้นั่นมันกายุกิ ซีโฟเนี่ย มีซีโฟด้วย ผิวปากหน้าแม่งเหมือนลิงมาก
Nothing says, honey, I'm home, like a stick of dynamite.
หน้าตาอย่างกะลิง เก็บ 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 อืม ใช้ได้
เออเราบวกครั้งยิ่งใหญ่ เราต้องรีบฆ่าจำนวนจะเยอะ
ไม่เยอะหรอก อะไรวะ โอ้ มึงลงมานี่เลยมา เคลียร์ เอาไงวะ
นี่กระโดดทุบ ทุบไม่โดนแต่ก็มีความพยายาม
ยิงไม่โดนสักทีโอ้ ปะ ยังไม่หยุดใช่ปะ ได้ขอบคุณ จะ นี่
นี่ร่วง
อีกตัวหนึ่ง นั่งเก็บ achievement นี่
อะไรวะ
อะไรวะ
อุ้ย
คิดว่าน่ากลัวไงสกอร์เปียน
ตอนแรกก็ดีเจ็ดสองร้อย
ยืนบวกเลยแหละ จริง เกือบไม่น่ากลัว ตบ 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 ตบอ่ะ อึ มาดิ กลัวปะ เออ ยืนบวกอ่ะ
อ๋อ
เอาดิ เอาดิ เออ ถ้าผมตายบ่อยนี่ขออภัยเป็นอย่างสูงนะ
สองร้อยนี่ถึงแล้วเนี่ย
ขออภัยเป็นอย่างสูง เพื่อความมันในการเล่น หรือเปล่าวะ
ใช่นะ โอ้อะไรให้อ่ะนี่แน่
ชอบเล่น third person มาก
บายโอ้ เอาบายจริงด้วย
เพื่ออะไร นี่ก็ โอ้ ตายนี่ขอ แตกมัน นี่อะไร หักคอแม่ง หักคอแม่ง นี่ก็ โอ้ ตายนี่ นี่ก็อีกตัวหนึ่ง นี่อะไร ยิง ยิงอยู่นั่นแหละ นี่ก็ยิงจังเลย ไหนวะ ตัวกระดูกเนี่ย เอาไง เอาไงวะ เออ วิ่ง วิ่งมาไหม พอคว้าลูกตากดตัว อี คลิกขวามันจะเป็นการดรอปลงแบบรวดเร็ว เก็บเลือดแบบ เก็บเลือด อ๋อ
เรียบร้อย
หมดยัง เสียงเพลงเงียบแล้ว
โอ้ เราต้องถึงสะพานแล้ว ไม่สะพานไว้ทำไม
เรายังไม่ใช้ซีโฟ เลยนะ ติดอะไรเนี่ย เก็บของกัน
แตก
คิดว่ากลัว
แตก
ไหนวะ
แตก
อุจจะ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 
บาย
เอื้อ
ยิงอยู่วะเอามา
เอื้อ เอื้อ ยิงตัว
อยู่อย่างเยอะ อืม อืม
มอนเยอะมากอะ
อืม อืม
เก็บคิวมอนเอาเวลก่อน
เออตาย อืมอืม อืม อืม
อ๋อก๊อฟเองอยู่ในที่ที่ข้าอยู่เมื่อครั้งที่แล้ว คือตายอย่างไว ตายอย่างเยอะ แล้วตายอย่างไว มันก็เทพต้าแล้วเอาค้อนไล่ทุบ
อยู่ตัว
เนี่ยก๊อฟตรงเนี้ยเองเดินตรงไปเรื่อยๆ แล้วเองจะบรรลุเลยอะ
เคยกลัวบ้าง ก็เคยกลัวแต่ไม่ใช่ว่ากล้าไป
เนี่ยก๊อฟเองจะบรรลุเลย
เย้สองคู่
อืม
ได้มาแล้ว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 
ได้ตั้งนานแล้ว
ได้มาแล้ว เอาตายทำนี้ช่วยอะไรเลย นี่เลย
วิ่งกดตัว อี ดีกว่า
นี่เลย นี่เลย โอ้ยมาแล้วเพื่อน
มาสกอร์เปียน
น้องหน้าตาน่ารักด้วย
นี่ ก็วิ่งไงคิดว่ากลัว ยืนบวก จะเห็นมั้ยล่ะ อยากได้อยากโดนไง อืม เลือดนี่เหลือเจ็ด ก๊อปอยู่ไหนวะเนี่ย
เอาลูกซอง
บุกโทนเฟรมเคเซอร์
ต้นไม้
ไปเกิดใหม่เลือดยังเยอะกว่านี้เลย อืออยากเกิดใหม่มานาน โอ้ใจเย็นใจเย็น อูก๊อป บ๊ายบาย โอ้ย โอ้ เจ้าอีเนี่ยเจ้าอีเนี่ย อ่า ก็มีคนเดียวบอม เกือบตาย
เอาตายแล้วอีกฝั่ง
ใครมันพ่นเลือกหนาว มาเจอนะ เอาไง
แบบยิงยัง โอเค
เอาไงวะ คิดว่ากลัว อืมเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นสิ่งที่ง่ายมากแค่วิ่งเข้าไปหาระเบิด ระเบิดอัดหน้าแม่ง
มีล็อกเก็ตแล้วแม่งง่ายจัง
เอาไง ระเบิดเหรอระเบิด ระเบิดกูก็ระเบิดวะเอาดิ เอาไงอะเอื้อตาย ระเบิดกูก็ระเบิด สกอร์เปียนสกอร์เปียน อะไรนักหนาว อืมเอาเข้าไป โอ้ตายนี่ หักคอมาอึ ดีครับ
กำลังกำจัดฝูงขยะอยู่
โอ้โห
อ๋อเจอ
อืมกระสุนนี่อิ่มหนำ โอ้คือแบบ อืมฝูงฝูงแมลง ฝูงแมลงมาลุมล้อมตาย
อืม
ตายเพราะฝูงแมลง แมลงมันเยอะไปไหนเนี่ย บางทีมันก็เยอะไป เออ ตายยังวะ กอบเล่นอะไร
อืม กำลังหา shotgun
หาทำไมช็อตกัน
เอาไปแล้วมันกระสุนปืนกล
ฝูงแมลงลายล้อม
ตอนนี้ผมควายรอ
ฮ่า
ร้อย ร้อย
นี่เล่นแบบ ยังไงไม่รู้นะครับ
ไหนงง
โอ้เพลง จะมาก็มา
เงียบเงียบ
จะไปก็ไป เพลงนี้ เงียบเพื่อ
นี่ด่านนี้น่ารัก
นี่ก็มาจังเลย เอ็งเคลียร์หมดยังอ่ะก็พวกมอนอะไรพวกเนี้ยเคลียร์หมดยัง
ผมวิ่งมาตรงจุดที่มันมี สิ่งมหัศจรรย์ละ
อ๋อกอฟตรงนี้ เอ็งลงไปด้านล่างยังอ่ะ
ฮะ
เอ็งลงไปด้านล่างยัง
ลงมาแล้ว
เอ้าไม่เคยบอก
กำลังตั้งป้อม ให้มัน ติดหลังจังเลย
โอ๊ย นี่ไง ตายนี่เยอะไปไหน ยิงเรียงตัว
โอ้โห โอ้
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอฮาปปี้พุ่งมา
อะไรมันผ่านหน้าเมื่อกี้
วิ่งทุบแม่วิ่งทุบวิ่งไม่ทุบ
อ้าว เล่นงี้ใช่ป่ะ ยิงแม่ง ยิงแม่ง
อืม
ยิงแม่ง พังงาดอะ พังงาด พังงาด ยิงแบบระยะเผาขน เนี่ยตรงเนี้ย อย่างเงี้ย สไตล์ไว ก๊อป อย่างเนี้ยก๊อป
ไม่ ใช้ปืนกลยิงลงห่าง
ไม่ชอบไง
หาป้อมอื่นแป๊บ เก็บของให้ได้หมด
อืม เออไม่ตาย ฮ่า เหนื่อยใจจริง ยิงแม่ง ยิง ไอ้นี่ไม่ ไม่โดนไง ยิงไม่โดน อีกนัดหนึ่งล่วง นี่อีก เอ้า ตายรีบ กอบหาย
กำลัง ล่อตาล่อใจ
ก็บอกแล้วไงเวลามันเข้ามาใกล้ๆยิงแม่งเลย เนี่ยมันจะตายไว ใช้สองคู่ครับ ก๊อปเล่นอะไรเนี่ย อืม อืม
ตายโคตรไวถึงแน่นอนแม่ง
อืม
อืมอืมแม่งตาย
อืม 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 นั่นนั่นอืม อืม
เอาละ
เออ
ถึงจะหมดแล้ว
ไปไหนมันนี่ดิ แน่มีการแอบ อ้าว บัก สอยสอย ลวง มาแล้วมั้ง มายังวะ
เสียง ยัง
ยัง
อะไรวะน่ะมาละมาละมาละ
รอต่อไป เอ้ยมันภาพสีขาวดำ รู้สึกเลือดนี่นั่นเนี่ยมาแล้ว
ตอนนี้ยิงได้ยังเนี่ย
โตะโตะโตะ นั่นน่ะ ยิงเลยก็ นั่นน่ะที่มีแสงอ่ะยิงแม่ง เนี่ย ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมถึงรู้ว่าต้องยิงตรงไหน มันมีประวัติ คือแบบไม่กลัว นั่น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  ยิงยิงยิง โอ้ก็มาจังเลย นี่พยายามแบบระยะประชิด ตรงนี้เลยนะ คือไม่สนชีวิตไง
อ่ะ
สนแค่ว่ามันจะพังหรือเปล่า เดี๋ยวเอาส่วนเพิ่มแป๊บ ยิง ยิง ยิง
หมดแล้วครับผม เติมครับ
เออ ทำเพื่อใครวะ
อืม
จะพังแล้ว
โดนเยอะเหมือนกัน
อืม
อืม มอนธรรมดาที่อย่างเยอะ
เนาะ ข้าไม่สนมอนธรรมดาข้าสนแค่ไอ้เครื่องใหญ่อย่างเดียว
โอ้
ตัวธรรมดาข้าโดนตีอยู่เนี่ย โดนแมลงตอม
อ้าวไปละ
เอ้า ไปแล้ว กระจอกไงไม่กล้า
นี้อยากเบื่อฮาร์ปี้มากแล้ว
คือมันกลัวเราไง
You read me?
จริง
Loud and clear.
Just encountered a warship. Scared it off, though.
Huh. They're escalating.
Tell me something I don't know.
Sorry, just thinking out loud. The scientists were able to decipher a map.
ประเด็นนะคือมันกลัวเรา
Apparently, there's another Sirian chamber beneath the Great Pyramid.
อืมพีระมิดนี่ดำปื๊ด
The map calls the pyramid the tomb that hides a tomb.
เลย
Ah, Mumbo Jumbo, my favorite.
Here's the weird thing. There's no direct way in. The map just shows this isolated bubble. The words on it say, the Sphinx is the key. Whatever that means.
I think it means the Sphinx is the key. Now, if you'll excuse me, I'm off to blow up a big stone kitty.
Sam, the scientists are almost positive we can figure out a solution.
Tell them I already thought of one.
Sam, you can't blow it up. It's a priceless artifact.
They'll just have to bill me.
Sam, this is ridiculous. You can't.
อ่ะโอเคครับจบไปอีก
พอฮะ
mission หนึ่งนะฮะ พอ
อ๋อ
จบ mission นี้ปุ๊บนี่คือ คือไม่รู้แล้วครับคือเล่นถึงแค่ตรงเมื่อกี้ครับหลังจากนี้ไปนี่คือ ยังไงอะ
จิตวิญญาณ
จิตวิญญาณนะคือยังไม่เคยเล่นมาก่อน ไอ้ทั้งหมดที่เล่นไปประมาณ สี่ห้า part นั่นคือเล่นมาหมดแล้วนะครับ ก็ทดลองเล่นประมาณสองชั่วโมง
เอาละ
เล่นแบบบ้าๆบอๆก็เอาแค่นี้กันป่ะ
อ่าแค่นั้นแหละอ่าแค่นั้นแหละ
งั้น เอาแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ
ไป สวัสดี